สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงบ่ายกันค่ะ ก่อนอื่นถ้ากับเป็นการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าภาคอีสานตอนล่างค่ะภาคอีสานตอนล่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้อยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าภาคอีสานตอนล่างค่ะกันในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ช่วงแรกก็เป็นช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งทางด้านตะวันออกของภาคเนาะค่ะ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ในช่วงที่สองนะคะ ช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงตลอดสัปดาห์นี้เนาะค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ในช่วงกลางๆเดือนเนาะค่ะก็สิมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ ก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะคอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากทั้งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของเราเป็นระยะระยะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้พอกันส่ำนี้ก่อนสำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน